สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็พ้อกับPiKun Channel อีกแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ก็พาหมามาย่างค่ะ เดี๋ยวพาหมามาย่างย่างปานผ่านต้นแอปเปิลต้นแอปเปิลหลายอีหลีค่ะ เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องไปชมต้นแอปเปิลเด้อจ้าว่ามันจะดกแค่ใดแล้วก็หลายค่ะ สามารถเก็บกินฟรีได้เนาะค่ะบ่ต้องซื้อบ่ต้องขายเลยอยู่นี่ดกค่ะอีหลีเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ นี่จ้าแอปเปิลกะดกอยู่ค่ะ แต่ว่ามันจะเริ่มร่วงทิ้งหมดแล้ว เพราะว่ามันจะเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะค่ะ มันก็จะเริ่มหมดอันฤดูของมันแล้ว แต่ว่าอาทิตย์ที่แล้วนี่คือแดงเต็มต้นเลยเด้อค่ะ แต่ส่วนอันนี้ก็คือแอปเปิลที่มันเปรี้ยวเอาไว้ทำอาหารหรือเอาไว้ทำของหวานเนาะค่ะสำหรับฝรั่งเขาสิมากินก็สิดกน่าดูแต่ว่าร่วงลงมาก็หลายค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแพเนาะค่ะ อันนี้ดกคักแต่เก็บชิมเบิ่งแล้วมันจะออกฝาดๆสงสัยเขาจะไว้เฮ็ดของหวานเนาะค่ะเอาไปต้มใส่กับน้ำตาลหรือจั่งใดก็บ่จัก แต่ว่าดกหลายค่ะรกจนกา งามันอันค่อยลงมาแล้วค่ะ หลายคักเนาะ ถ้าเป็นบ้านเฮาก็คงสิบ่เหลือแล้วค่ะ แต่ว่าอยู่นี่เขาบ่ค่อยเก็บกันปานใด อันนี้ก็พาหมามาย่างนำเนาะค่ะ ไปไสกะหมาก็สิไปนำตลอด หมานี่ก็ชื่อบักโคบาเด้อค่ะ ไปเลยค่ะ เดี๋ยวต่อไปก็สิพาไปเบิ่งแพอีกเนาะค่ะ แพกะดกคักแถวนี้ เขาก็สิปลูกไว้หลายที่ที่เห็นหลายๆนี่คือต้นแอปเปิลเด้อค่ะ กับต้นแพหมาก็สิให้แต่โยนลูกบอลให้ ถ้ามันสั่นๆแน่ก็ขอโทษเด้อค่ะ เพราะว่าบ่ได้เอาไม้กันสั่นมานะคะ ออกมาย่างหมาก็เลยเห็นต้นแอปเปิลหลายก็เลยอยากถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะ ต้นนี้ดกมากเลยค่ะ อาทิตย์ที่แล้วมาเก็บไปแจกเพื่อนบ้าน แต่ว่าตอนนี้ก็เหลือบ่กี่ลูกแล้วค่ะ ถ้ากินกับพริกเกลือนี่คือสุดยอดเลยค่ะ มันจะเปรี้ยวมากเลยค่ะ เอาไปยำนี่ สุดยอด มาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแพอีกต้นหนึ่งเด้อจ้ะ อันนี้เป็นแพพันธุ์ใหญ่แต่ว่าเป็นคนละพันธุ์ที่โชว์ตอนแรกเนาะค่ะ ลูกจะใหญ่มาก แต่ว่าจะออกฝาดๆจักหน่อยแน่ ก็เลยบ่มีคนเก็บ หลายคักค่ะ แพเดี๋ยวสิลองเก็บชิมจักลูกเนาะค่ะ ว่ามันสิเซาฝาดบ่ ปีที่แล้วชิมนี่คือฝาดมาก แต่ว่าต้นที่กำลังจะพาไปเบิ่งนี่คือหวานมากเลยค่ะ แต่ว่าเขาเก็บกินหมดแล้ว เพราะว่ามันหวานเกิน บ่เหลือจักลูกเลย เดี๋ยวสิมาซิมอันนี้ให้เบิ่งเด้อจ้า นี่จ้า นี่ก็เก็บมาแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวจิซิมให้เบิ่งว่ามันหน่วยใหญ่จังซี่ แก่จัดขนาดนี้ มันจะหวานบ่ หรือว่ามันจะหวานแล้วก็ฝาดเหมือนปีที่แล้วนะคะ เดี๋ยวจิซิมให้เบิ่งเลย มันเป็นของปลอดสารพิษนะคะ บ่ล้างก็ได้ เพราะว่ามันบ่มีไผฉีดยา มันฝนก็ตกใส่อยู่อะค่ะ เดี๋ยวจะซิมกันเลยเนาะ ฝาดมากเลยค่ะ หวานนิดนึงแล้วก็ฝาดมาก ติดลิ้นเลยค่ะ สำพอบ่มีคนเก็บเนาะค่ะ มึง มันดกคักดกแน่อีหลีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มันมีแต่หน่วยใหญ่ๆ หนูก็บ่รู้เนาะค่ะ ว่าเขาสิเอาไปเฮ็ดหยังกินได้ แต่ว่าเสียดายเนาะค่ะ เก็บมาหน่วยบักใหญ่มันก็กินบ่ได้ แต่ว่ามันฝาดเกิน ถ้ามันบ่ฝาดก็คงบ่เหลือฮอดหนูแหละค่ะ เพราะว่าคนก็ย่างผ่านดูเนาะ ค่ะ ขออนุญาตเอาทิ้งเนาะค่ะ เพราะว่ามันฝาดเกินกินบ่ได้ ค่ะ นี่แหละค่ะ ชีวิตของหนูแต่ละมื้อก็เฮ็ดงานแล้วก็สิพาหมาออกมาย่างเนาะค่ะ พอพาหมาออกมาย่างแล้วก็กลับไปก็สิเฮ็ดกับข้าวให้ลูกกับแฟนกิน ค่ะ จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องหรือเข้ามากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นำแหน่เด้อค่ะ จะได้มีแฮงทำคลิปต่อไปเนาะ ถึงจะเป็นช่องใหม่แต่หนูก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด แล้วก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์ให้หนูนำแหน่เด้อจ้า แต่ว่าหนูก็มีแฟนเพจอยู่เด้อจ้า แฟนเพจของหนูชื่อพิกุลเด้อจ้า PiKun Channel เด้อจ้า ฝากเข้าไปติดตามเพจให้หนูนำแหน่เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ